สวัสดีค่ะ วันนี้กัญญาจะมา ถักผ้าผืนนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีน้องคนหนึ่งอยากถักแล้วก็เหมือนกับว่าครั้งที่แล้วกัญญาทำคลิป พูดย่อเกินไปน้อง ดูแล้วไม่เข้าใจทำตามไม่ได้นะคะงั้นวันนี้กัญญาจะค่อยๆทำให้ดู นะคะ ส่วนแพทเทิร์นชื่อนี้ แล้วก็ ผังลาย ตามนี้นะคะ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ Cast on 36 ห่วง อันนี้ไม่อธิบายเยอะเหมือนกับที่เคยพูดเนาะ พูดเยอะก็ยิ่งพางงเนาะ เอาทำให้ดูไปเลยดีกว่า Cast on 36 ห่วง อันนี้กัญญาจะทำช้าๆสำหรับ มือใหม่ หลายคนจะบอกมาว่ามือใหม่มือใหม่อยากถักอยากถัก แต่ว่าจริงๆแล้วกัญญาไม่ได้สอนมือใหม่แบบใหม่เอี่ยมแกะกล่องนะคะ ก็ขอรบกวนทำความเข้าใจกันนิดนึง คือมือใหม่แกะกล่องก็อย่าเพิ่งมาดูคลิปของกัญญา ดูก็ได้ค่ะ ดูก็ได้ แต่ว่า ถ้ายังทำไม่ได้ก็ควรจะไป เริ่มต้นเรียนแบบ อนุบาลมาก่อนเนาะ อันนี้ก็คือประถมโตกว่าอนุบาลหน่อยนึงเนาะ โอเค cast on 36 ห่วงนะคะ ไปช้าๆมากๆเลยนะ คนที่ทำเป็นแล้วก็ อย่าเบื่อก็แล้วกันนะคะ นึกว่าเห็นใจคนที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วกันนะคะ อันนี้คือ cast on แบบ long tail cast on กัญญาก็ไม่ได้ไปช้ามากนะคะ ถ้าคนที่แบบเพิ่งเริ่ม หัดเดินจริงๆเนี่ย คงจะต้องไป หา ฝึกเอาจาก YouTube ก่อนนะคะ พิมพ์ไปว่า long tail cast on knitting นะคะ แล้วก็ค่อยๆฝึกตามนั้น แล้วเราก็จะ cast on ด้วยวิธีนี้ได้นะคะ อันนี้ cast on 36 ห่วง cast on 36 ห่วงเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปถักนิดหนึ่งแถว นิดหนึ่งแถวนะคะ น่าจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะ คือกัญญาก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่า ประปาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ เขามาเจาะถนน เพื่อที่จะวางท่อใหม่ ห้ามเขาก็ไม่ได้ เสียงก็เลยเข้าบ้านเนาะ นิดหนึ่งแถวค่ะ จบ knit หนึ่งแถวแล้วก็พลิกกลับนะคะแล้วก็ถักแถว ที่หนึ่ง นี่นะคะ อย่าเขียนเลขแถวไว้ให้แล้ว ก็เขียนตามตรงนี้กันเนาะ ก็แถวที่หนึ่งถัก knit 16 yarn over แล้วก็ knit together knit 16 1 2 3 4 15 16 yarn over นะคะแล้วก็ knit together เอาเป็นว่าเราไม่ต้องสนใจ เพราะว่าตรงนี้เขาว่างๆใช่ไหมเราก็นับนับแล้วก็ทำตามที่เขาบอก นะคะแล้วก็พอมาถึง knit together ใช่ปะก็ขึ้นแถวใหม่ ถัก knit 16อะไรที่ขึ้นแถวใหม่ก็กลับหลังหันนะคะทีเนี้ยอย่างที่บอกว่า มันเป็นงาน short row ห่วงแรกไม่ทำดีกว่าคือถักก็ได้ไม่ถักก็ได้นะคะห่วงแรกจะถัก knit ก็ได้หรือจะสลิปก็ได้ อันนี้กัญญาขอสลิปนะจะได้เหมือนกับคลิปที่สอนไปคราวที่แล้วจะได้ไม่งงกัน อ่ะแล้วก็ทำ knit ไปอีกทั้งหมด16นะ1ไปแล้วนะ2ไปแล้วนะ3 4 5 13 14 15 16อ่ะพอครบ16เสร็จก็มาทำแถวที่3นะคะ knit 16 yarn over knit together ก็กลับด้าน พอกลับด้านเสร็จก็ห่วงแรกไม่ทำ สลิปไปแต่นับนะ1 2 3 4 5 15 16 yarn over แล้วก็ knit together ทำเท่าจำนวนห่วงที่เขาบอกเท่านั้นเองนะคะแล้วก็กลับด้าน ถัก knit 16ห่วงแรกสลิปแต่นับ1 2 3 4 5 13 14 15 16แล้วก็หันกลับ ถัก knit 16 yarn over แล้วก็ knit together นะคะถักมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงแถวที่19 อันนี้นะคะ จะเป็นหน้าตาที่ได้ แถวที่19อันนี้ถักถึงแถวที่19นะคะ หน้าตาที่ได้จะเป็นอย่างนี้ นะคะ ต่อไปแถวที่20 นิด18 15 16 17 18ต่อไปแถวที่21นะคะ knit 14 yarn over knit together knit 14 1 2 3 4 11 12 13 14แล้วก็ yarn over แล้วก็ knit together พลิกกลับ ถัก knit 18 2 3 4 16 17 18แล้วก็พลิกกลับ ถัก knit 14 yarn over แล้วก็ knit together 1 2 3ทำไมมัว 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14แล้วก็ yarn over แล้วก็ knit together นะคะ พอพลิกกลับก็ถัก 18 ห่วง ทำแบบนี้ สองแถวนี้นะคะ สลับกัน knit 14 yarn over knit together แล้วก็ขากลับก็ถัก knit 18 นะคะ ทำไปจนถึงแถวที่ 38 นะ จบ 38 แถว หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ เห็นไหม ได้ใบไม้แล้วใบหนึ่ง ก็จะเท่ากับตัว A ตัว A เสร็จไปแล้ว ต่อไป อันนี้ก็บอกว่า ใบไม้เนี่ยเสร็จไปแล้วใบหนึ่งเนาะ ใบที่หนึ่งเสร็จแล้ว ทีเนี้ยไม่ต้องพลิกการกลับนะ cast on ห่วงใหม่ไป 18 ห่วงที่ end of row ทีนี้เรามาดูเมื่อกี้เราถักแถวที่ 38 มาทางด้านนี้นะ ถักมาจนถึงตรงนี้นะ ตรงนี้เป็น อะไรเอ่ย end of row นะคะ เขาให้ cast on 18 ห่วง 18 ห่วงกันพลาด เพราะว่าทำไปคุยไปนี่มันจะงงๆตัวเองนะ 18 ห่วงวิธี cast on นะคะ 1นี่อย่ามายุ่ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 คือไม่ทราบว่าเสียงไอ้ที่รถเขาเจาะถนนนี้มันจะดังเข้าไปในคลิปมากหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนาะ ไม่รู้ว่าจะรบกวนการได้ยินไหม กัญญาก็จะพยายามพูดชัดๆนะ อันนี้ cast on แล้ว 18 ห่วงนะคะ เขาบอกว่าต่อไปอ่านไปก็คือ turn แล้วก็ knit 18 แล้วก็ turn นะคะ พอเรา turn เสร็จเราก็ถัก knit 18 อ่านไปยาวๆไปเลยได้ไหมเนี่ย knit 18 วาง marker ตัวหนึ่งอ่ะพอดีระวางเราไปแล้วเนาะ แล้วก็ knit 36 36 แล้วก็วาง marker อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ cast on อีก 18 ห่วง ขอหยุดคลิปบ้างนะคะ เพราะว่าไม่นั้นมันจะนานเกินไปนะคะ ตอนนี้คือถักนี้ 18 นี่ 36 34 35 36ก็วาง marker อีกตัวหนึ่งยังไม่ต้อง turn งานนะคะ แล้วก็ทำ cast on อีก18ห่วง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18เสร็จแล้ว ให้กับงาน ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด72ห่วงนะคะ ให้หันกลับด้านมา เสร็จแล้วก็ให้ทำ A1 ที่36ห่วงแรก ทำ A1 ที่36ห่วงแรกแล้วก็วาง marker ไว้ A1 ก็เริ่มต้นที่ knit 36ห่วง knit 36ห่วงนะคะ knit 36ห่วงแล้วก็วาง marker คือ36ห่วงเนี่ยก็จะเป็นใบไม้อีกใบหนึ่งเนาะ18 19 20 21 31 32 33 34 35 36นะ แล้วก็วาง marker ไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วก็หันกลับด้าน หันกลับด้านเสร็จแล้วเราก็มาทำแถวที่1ตรงนี้ใหม่ นะคะ แถวที่1คือ knit 16 yarn over แล้วก็ knit together 1 2 3 4 5 16แล้วนะคะ แล้วก็ yarn over แล้วก็ทำ knit together แล้วก็พลิกกลับนะคะ พอพลิกกลับเราก็ทำ knit 16โอ้ยสายก็ยาวไหม เยอะแยะไปหมดละ16นะคะ 1 2 3 4 5 6 15 16แล้วก็ กลับด้าน ทำเหมือนเดิมนะคะ knit 16 yarn over knit together แล้วก็ขากลับก็เป็น knit 16นะคะทำเหมือนเดิมไปจนกระทั่งถึงแถว สุดท้ายนะคะ ถึงแถวที่38ตอนนี้คือจบแถวที่19นะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะทำ แถวที่20ถึง38ตอนนี้ถึงแถวที่37นะคะ จบที่ yarn over แล้วก็ knit together ต่อไปทำแถวที่38นะคะ ถัก knit 18ห่วง 1 2 3 4 15 16 17 18ตอนเนี้ยเรา ได้ใบไม้อีกใบนึงแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาทำอีก36ห่วงต่อไป นะคะ36ห่วง ตรงนี้ ก็ มาเริ่มที่ แถว36นี้นะคะ ถักนิดไป36 เสร็จแล้วก็ <coughs> เริ่มถักแถว1ถึง38อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ถักมาจนถึง marker ตัวนี้ เพราะเรามีอยู่36ห่วงใช่ปะก็ถักนี้16 yarn over knit together ทำไปเลยดีกว่าเนาะ1 2 3 4 5เสร็จอีกใบหนึ่งแล้วนะคะถึงแถวที่38แล้ว เนี่ยนะคะงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะทีเนี้ยพอถักถึงแถวที่38แล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับจะต้องกลับไปวน ตอนที่เราจะตั้งห่วงขึ้นไปเพื่อที่จะทำใบไม้ใบต่อไปนะคะก็ทำแบบที่เคยทำนะคะย้อนกลับไปดูได้คือ cast on 18 ห่วงที่ ตอนจบของแถวนะคะพอ cast on 18 ห่วงไปปุ๊บ ถักมา 18 กับอีก 18 นะแล้วก็วาง marker ตัวหนึ่ง ถักมา 36 นิดนะคะที่ถักมาเนี่ย36 อันนี้จะไม่ใช้แล้ว36 มันจะมาถึงตรงนี้วาง marker อีกตัวหนึ่งนะคะถักมาอีก18อ๋อเวลาที่เราถักเอาใหม่นะเอาใหม่ cast on ใช่ไหมคะพอ cast on เสร็จแล้วเราก็จะกลับด้าน พอกลับด้านเสร็จถักมา18ถักมาอีก18วาง marker นะคะถักมา36วาง marker ถักมาอีก18แล้วก็พอมันจะมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะมันก็จะเป็น end of row อีกก็ cast on ไปอีก18นะคะพอ cast on 18เสร็จก็ กลับมาเริ่มที่แถวนี้คือถัก knit 36แล้วเราก็จะถักเซต36ห่วงเนี่ยขึ้นมาจนจบ A1 เนาะก็เหมือนกับที่เราทำตอน ใบไม้ใบนี้กับใบไม้ใบนี้นะคะใบไม้ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ไปช้าๆแล้วน่าจะแบบทำตามได้แล้วเนาะ งั้น ขอให้มีความสุขกับการถัก knitting นะคะ สวัสดีค่ะ